กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีชายหนุ่มสองคน ชื่อว่า เมฆและหมอก ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็ก แต่มีนิสัยต่างกันราวฟ้ากับดิน เมฆเป็นชายหนุ่มจิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าใครจะเดือดร้อนอะไร หากเรื่องนั้นไม่เหลือบากว่าแรง เมฆก็จะยื่นมือเข้าช่วย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขามีรอยยิ้มที่สดใส และแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจทำให้เป็นที่รักของคนทั้งหมู่บ้าน ส่วนหมอก แม้ภายนอกจะดูเป็นมิตรและพูดจาอ่อนหวาน แต่ลึกๆแล้วในใจของเขาเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เขามักจะยิ้มเมื่ออยู่ต่อหน้าเมฆ แต่ในใจกลับร้อนรุ่มทุกครั้งที่เห็นเพื่อนได้รับคำชื่นชม หรือทำความดีจนเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน หมอกเฝ้ารอวันที่จะได้ดีกว่าเมฆ และคอยหาโอกาสที่จะเหยียบย่ำเพื่อนของตนเองอยู่เสมอ วันหนึ่ง มีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านว่า บนยอดเขาสูงสุดท้ายหมู่บ้าน มีบุปผาจันทรา ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เล่ากันว่า จะบานเพียงหนึ่งครั้งในรอบร้อยปีในคืนจันทร์เต็มดวง และใครก็ตามที่ได้ครอบครองจะได้รับพรวิเศษหนึ่งข้อ พรนั้นจะดลบันดาลให้ทุกสิ่งที่ปรารถนาเป็นจริง เมื่อได้ยินข่าวนี้ เมฆคิดเพียงว่าหากเขาได้พรนั้นมา เขาจะขอให้หมู่บ้านมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์งอกงาม ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ความคิดของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อส่วนรวม ในทางกลับกัน เมื่อหมอกได้ยินเรื่องบุปผาจันทรา ดวงตาของเขาก็ลุกวาวด้วยความโลภ เขาวาดฝันถึงชีวิตที่สุขสบาย เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในแผ่นดิน มีอำนาจเหนือใคร และที่สำคัญที่สุดก็คือการได้อยู่เหนือเมฆเพื่อนที่เขาแสนจะอิจฉา ทั้งสองจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อไปตามหาดอกไม้ในตำนานนั้น การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องข้ามลำธารที่เชี่ยวกราด ปีนป่ายหน้าผาที่สูงชัน และฝ่าดงหนามที่แหลมคมตลอดเส้นทาง เมฆคอยช่วยเหลือหมอกอยู่เสมอ เมื่อหมอกสะดุดล้มก็เป็นคนพยุงขึ้นมา เมื่อหมอกหิวน้ำก็แบ่งปันน้ำที่ตนมีให้ดื่ม แต่หมอกกลับไม่เคยสำนึกในบุญคุณ เขามองว่าความช่วยเหลือของเมฆเป็นเพียงการโอ้อวด และยิ่งทำให้เขาเกลียดชังเมฆมากขึ้นไปอีก ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง นั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยท่าทางอิดโรย ชายชราขอน้ำดื่มจากทั้งสองคน เมฆรีบหยิบกระบอกน้ำของตนที่เหลืออยู่เพียงครึ่งเดียว ส่งให้ชายชราทันทีโดยไม่ลังเล เขายังแบ่งปันเสบียงอาหารเล็กๆน้อยๆที่มีให้ชายชราด้วยรอยยิ้ม ชายชรากล่าวขอบคุณเมฆด้วยแววตาที่อบอุ่น แล้วหันไปหาหมอก แล้วเจ้าหรือพ่อหนุ่ม พอจะมีน้ำแบ่งให้คนแก่คนนี้บ้างหรือไม่ หมอกเหลือบมองชายชราด้วยสายตาดูแคลน แล้วตอบกลับไปว่า น้ำของข้ามีไว้สำหรับตัวข้าเอง การเดินทางยังอีกยาวไกล ข้าไม่สิ้นเปลืองมันไปกับคนไร้ประโยชน์อย่างเจ้า พูดจบเขาก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับมามอง เมฆรู้สึกเสียใจกับการกระทำของเพื่อน เขาโค้งคำนับขอโทษชายชราแทนหมอก แล้วจึงรีบเดินตามเพื่อนไป ในที่สุด คืนจันทร์เต็มดวงก็มาถึง ทั้งสองปีนป่ายมาถึงยอดเขาสูงที่สุด และก็ได้พบกับบุปผาจันทราที่กำลังเบ่งบานอยู่กลางแสงจันทร์พอดี ดอกไม้เรืองรองส่องสว่าง เป็นประกายสีเงินยวง งดงามจับตา เกสรของมันระยิบระยับราวกับผงเพชร ทันทีที่เห็นดอกไม้ หมอกไม่รอช้า เขารีบผลักเมฆจนล้มลง แล้ววิ่งเข้าไปเด็ดดอกไม้นั้น แต่ก่อนที่มือของเขาจะสัมผัสกับกลีบบุปผา ร่างของชายชราที่พวกเขาพบระหว่างทางก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ร่างกายของท่านกลับส่องสว่าง มีรัศมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์แผ่ออกมา ชายชราผู้นั้นแท้จริงแล้วก็คือเทพารักษ์ผู้พิทักษ์บุปผาจันทรา ท่านแปลงกายเพื่อทดสอบจิตใจของผู้ที่เดินทางมา ท่านมองไปยังหมอกด้วยสายตาที่เย็นชา แล้วกล่าวว่า เจ้าผู้มีจิตใจมืดบอด เต็มไปด้วยความโลภและความอิจฉาริษยา ไม่คู่ควรกับพรวิเศษนี้ สิ้นเสียงของเทพารักษ์พื้นดินใต้เท้าของหมอกก็เกิดรอยแยกขนาดใหญ่ เขากรีดร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว ก่อนจะร่วงหล่นลงไปในเหวลึกที่มืดมิด เสียงกรีดร้องของเขาค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับร่างที่ลับสายตา นับเป็นการรับผลกรรมจากการกระทำอันชั่วร้ายของตนเอง จากนั้นเทพารักษ์ก็หันมาหาเมฆแล้วยิ้มให้อย่างเมตตา ส่วนเจ้า เมฆผู้มีจิตใจบริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยความเมตตา เจ้าคือผู้ที่คู่ควรกับพรแห่งบุปผาจันทรานี้ จงขอพรที่เจ้าปรารถนาเถิด เมฆมองลงไปยังเหวที่หมอกตกลงไปด้วยความสลดใจ แม้เพื่อนจะร้ายกับเขาเพียงใด แต่เขาก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ จากนั้นเขาก็คุกเข่าลงต่อหน้าเทพารักษ์ แล้วกล่าวขอพรด้วยเสียงที่หนักแน่น ข้าแต่ท่านเทพารักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพระเจ้าไม่ขอพรใดเพื่อตนเอง แต่ขอพรให้ผืนดินในหมู่บ้านของข้าพระเจ้ากลับมาอุดมสมบูรณ์ มีฝนตกตามฤดูกาล ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารงอกงาม เพื่อให้ชาวบ้านทุกคนได้อยู่ดีกินดี และมีความสุขตลอดไป เทพารักษ์พยักหน้าอย่างพึงพอใจ บุปผาจันทราพลันส่องสว่างเจิดจ้าขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะสลายตัวกลายเป็นละอองแสงสีเงิน โปรยลงมาทั่วหุบเขาเบื้องล่าง เมื่อเมฆเดินทางกลับถึงหมู่บ้าน เขาก็ได้พบกับภาพที่น่าอัศจรรย์ใจ แม่น้ำที่เคยแห้งขอดกลับมีน้ำเต็มเปี่ยม ท้องทุ่งที่เคยแตกระแหง กลับเขียวขจีไปด้วยต้นข้าวที่กำลังเติบโต ชาวบ้านต่างพากันโห่ร้องด้วยความดีใจ และเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข เมฆกลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน แต่เขาก็ยังคงเป็นเมฆคนเดิม ชายหนุ่มผู้มีจิตใจดี และพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เรื่องราวของเขาและหมอกได้กลายเป็นนิทานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นต่อรุ่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีที่ทำโดยไม่หวังผลตอบแทน ย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีงามเสมอ เปรียบดังการปลูกต้นไม้ที่แข็งแรง ย่อมให้ร่มเงาและผลิดอกออกผลที่หอมหวาน ในขณะที่ความอิจฉาริษยาและความโลภนั้นก็เปรียบเสมือนไฟที่เผาผลาญจิตใจตนเอง และสุดท้ายก็จะนำไปสู่ความพินาศในที่สุดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนิทานในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับ หากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนิทานสอนใจสนุกสนุกๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ